มาเด้อครับเด้อ พ่อสิเว้าเรื่องครอบครัวอันนั้นบัดนี้นะ ญาติพี่น้องพ่อนี่แหละ เล่นเฟซ กว่าจะได้กินข้าวนี่โอ้ย ขอถ่ายสักก่อนพ่อขอถ่ายสักก่อน อันไปมาพูนนางถ่าย <laughs> เป็นลม ย้อนนั้นผู้พ่อหัดเล่นเฟซ ทีแรกพ่อกับแม่บ่เป็นดอก ลูกหั่นละตัวปัญหา สอนให้พ่อกับแม่เล่นเฟซ ย่าจะกินข้าวพ่อก็อยากลองมือแล้วบัดนี้นะ ก็บอกให้ลูกนั่งตาก่อนพ่อถ่ายก่อนพ่อถ่ายก่อน จักหน่อยเราจนสิเป็นลมมาลูกผู้นั่งทานนะให้พ่อถ่าย กับข้าวกับน้ำลงเฟซซะก่อน อันนี้ก็สิไปนำกันแล้วนี่มันสิเป็นไปแล้วนี่คู่มือเนี่ย <laughs> ครอบครัวใหญ่ครอบครัวยูทูบ ช่องดังซ้ำ ช่องแม่นุ่มพาเลาะ เด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ ลูกหลานยักไปใส่เบิดเนี่ยนี่แหละ พานะบอกให้พ่อเขากรุงเทพเขากรุงเทพพ่อก็แม่เขามาเลย โอ้ย
เอามันน้ำ
มาปล่อยเกาะ ตื่นขึ้นมาแล้วพากันไปทำงานจนเบิด มันเหลือแต่พ่อกับแม่ปะเนี่ยได้เห็นได้เลย กลายเป็นนกแก้วนกสาลิกาไปแล้ว
นิดนึง
กะเพราเนื้อไข่ดาว
พี่ไป เชี่ยเยอะด้วย
อย่าไปวาง
เดี๋ยวหกมันเทตั้งเยอะ
เอาละครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาคำใหญ่ๆนี่มันจะอิ่มไว้ สวัสดีนะเพิ่นสิเมื่อแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวเด้อค่ะกำลัง กินข้าวกับกะเพราเนื้อ